เป็นหยังคือใช้แต่ของไทย ข้าวของของกินของใช้ เห็นเอื้อยผู้หนึ่งออกมาเว้าเนาะ กะเอื้อยรึน้องก็บ่จักเนาะ เลาว่าคือความเคยชินของคนลาว เพราะว่าใช้มาแต่ดึกดำบรรพ์ มันบ่แม่นเนาะ ของเขามันมีคุณภาพ ของเขามันมีคุณภาพ แล้วก็เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเขา เราเชื่อใจ นับแต่รถแต่รางหม้อแหกแตกกะโปะ มันใช้แล้วทนทานกว่ากัน นับแต่รถไถนาก็ต้องเอาของไทย มันทน มอซอกมอไซค์เรานี่ก็ต้องใช้แต่ของไทยเนาะ ไผก็จะต้องการแม่นบ่ มันมีคุณภาพ มันดีกว่ากัน บ่อยากเปรียบเทียบใส่ของอย่างอื่นเนาะ เออ
เอาเงินบาทบ่
บ่เอา
เท่าไดเงินบาทเท่าได
ร้อยหนึ่งสิบห้าพันเอาอยู่
ป๊าดพิลึกปั๊มน้ำมันเจคิง เอาอันมาใส่น้ำมัน เอาเงินกีบเอาเงินบาท โอ้
ຊົມເຊີຍ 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 ຊົມເຊີຍ
ก็น่าจะลามไปทุกแขวงแล้วนะครับนะ การเซฟเงินกีบ การรณรงค์ให้ประชาชนคนลาวใช้เงินกีบ ถามว่ากระทบกับ คนไทยบ่ อ่า ก็บ่กระทบปานใดหรอกครับนะก็มีภาคธุรกิจนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยคนไทยก็จะกระทบแน่ ถ้ากำหนดเอาเงินค่าเงินกีบเองนะครับนะ อ่ากำหนดให้เงินบาท ลดลง เงินกีบหลายก็เนี่ยนะครับ ก็คือจังคือเขาบอกในคลิปหลายๆคลิปเลยครับนะ ถ้ากำหนดเงินบาท หนึ่งพันบาทเคยแลกได้เจ็ดแสนกว่ากีบ จะให้มากด หนึ่งพัน บาท ให้เหลือ สามแสนห้าพัน กีบ หรือ สองแสนห้าพัน กีบจังซี่ก็ มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวแน่นอนครับนะ ประชาชนคนไทยถ้าไปเที่ยวลาวก็จะได้ใช้เงินบาทหลายขึ้นกว่าเก่านะครับนะ เพราะฉะนั้นเงินบาท ใส่ไปในลาว มาโดนนานนะครับ ประชาชนคนลาวหรือทางการลาวก็คิดว่ามันเป็นเพราะเงินบาท ก็เลยรณรงค์กันนะครับนะที่จริงมันก็บ่ได้เกี่ยวกันหรอกครับ เพราะว่าประเทศลาวก็มีทุนมีทุนเงินตราสำรองน้อยนะครับ ฐานการผลิตในประเทศก็บ่บ่หลายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการใช้หนี้หลาย เพราะว่าประเทศลาวเพิ่นก็ ยืมเงินทั้งจีนยืมเงินต่างประเทศ มากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะหนึ่งนะครับ มาสร้างเขื่อน มาสร้างสนามบินสร้างทางรถไฟนี่แหละครับ มันก็เลยให้ ใช้หนี้เงินตราบ่ไหวก็เลยพยายามออกทุกมาตรการนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยเฮาก็เบิ่งไปนะครับนะ ที่ผมบอกไปหลายๆคลิป สองสาม คลิปแล้วครับเรื่องนี้ว่าถ้าไปเที่ยวลาว บ่มีความจำเป็นก็อย่าไปเพราะว่ามันสับสนในค่าเงินนะครับ อ่าเพราะว่าเพิ่นรณรงค์ให้แลกเงินบาท ให้เอาเงินบาทไปแลกเงินกีบ ถามว่าเงินบาทท่านผู้ชมหลายๆคนถามผมว่าเฮฟวี่ เงินบาทใช้ในลาวได้บ่ใช้ได้ครับนะผมยังย้ำอีกคลิปนึงแต่ว่าเขาบังคับเชิงบังคับ ให้เฮาไปแลกนะครับนะเหมือนบีบบังคับให้เฮาไปแลกอยู่ธนาคารนะครับนะหรือร้านแลกเปลี่ยนเงินตราทั่วๆไปที่เขาผูกไปกับธนาคารของ อ่าสปป.นี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สิแตกต่างกันนะครับนะเพราะว่ามันมีพ่อค้าเก็งกำไรเงิน นะครับเขาก็อาจจะได้แลกน้อยได้แลกได้น้อยได้หลาย อ่าแตกต่างกันไปคือจังยูทูบเบอร์เขาไปแลกเขาเบิ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นงดเที่ยวลาวได้ช่วงนี้ก็งดนะครับอ่าบ่มีธุระก็บ่ต้องเข้าไปนะครับ อ่าเพราะว่ามันกระทบกับนักท่องเที่ยวแน่ๆนะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับกำหนดค่าเงินเองแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้น อ่าคนไทยเฮาก็ต้องได้แต่เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งไปสักระยะนะครับ อย่าไปผีไปผามมันเป็นเรื่อง อ่าเศรษฐกิจ อ่าของบ้านเมืองเพิ่นนะครับคนไทยเฮาก็จะบ่เกี่ยวนะครับถ้าผู้ใดบ่ได้ทำธุรกิจในลาวนะครับนะ แค่เฮาไปเที่ยวก็ได้บ่เที่ยวก็ได้เพราะว่าเมืองไทยเฮามันที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ อ่าส่วนหนุ่มไทยสูงวัย อ่าสิมีจีบสาวลาวโอนเงินให้สาวลาวในขณะนี้ก็ เฮ็ดไปตามปกตินะครับนะ ก็มีหนุ่มไทยหลายๆคนก็ทักทายผมก็ว่าว่าหลัง หลังเข้าพรรษานี่ก็สิออกไปนะครับสิเข้าไปหาสาวนะครับ บางคนก็สิไปขอนะครับ อ่ากีบเพิ่นไว้โดนแล้วสิไปทาบทามนะครับโทรมาหาผมก็ ทุกมื้อนะครับนะ บอกว่าจีบสาวไว้ก็สิเข้าไปคุยกันให้มันรู้เรื่องนะครับสิเอาบ่เอาสิแต่งบ่แต่งนะครับมันเสียเวลาในการ ฝากเงินฝากทองมาหลายเดือนแล้วนะครับนี่คือเรื่องจริงครับผมมีแชทมีมีไลน์นะครับในการเว้ากัน แต่ว่าว่าเปิดเผยบ่ได้นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของระหว่างหนุ่มสาว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวไทยเฮา นะครับโดยเฉพาะ คนมักไปเที่ยวสปป.นะครับ ก็ไปเที่ยวได้นะครับก็บ่ถึงกับห้ามก็ได้แค่แนะนำนะครับ เพราะว่ามัน กำหนดราคาเงินเองแบบนี้ก็ เป็นข่าวโซเชียลในสปป.ลาวนะครับดังมากนะครับ ทำปกติผมสิบ่เฮ็ดคลิปแบบนี้เลยเด้ อันนี้มันมีกระแสมาดังหลายคนถามผมว่าหลายผมก็เลย อ่าเฮ็ดออกไปอีกคลิปนึงเพื่อแนะนำหรือดึงสติคนไทยเฮาขึ้นมา อ่าเพราะว่ามีแต่ผู้บางคนกะ ผู้สูงวัยก็ไปเที่ยวนะครับเนาะ อาจจะคิดว่าท่านแม่ค้าแม่ขายสปป.ก็ได้นะครับการไล่เรทเงินนะครับ มันงงมันสับสนผมก็ยังสับสนเลยครับใส่เงินประเทศเขานะครับจักทอนตัวใดไปจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปเที่ยวลาวคือเก่านะครับ อันนี้สะหวันนะเขตยามกลางคืนครับนี่ อ่าก็เป็นแบบนี้นะครับเงียบสงบนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ คือว่าแหละครับเศรษฐกิจโลกก็บ่ดีปานใดนะครับ มาลงมาลดลงช่วงนี้ก็แย่อยู่เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งไปนะครับมาตรการ ควบคุมเงินตราของเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็เบิ่งไปนะครับฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าโซเชียลมัน กระแสมันแรงนะครับไวพร้อมนะครับ ข่าวแต่ละช่องเนี่ยแตกต่างกันไปในการคำเว้าคำอธิบายนะครับเนาะ เข้าใจไปต่างๆนานา ที่แน่ๆก็ ฟังจากข่าวแล้วก็น่าจะกดเงินบาทให้ลดลงนะครับถ้าบ่แลกเปลี่ยนเงินตราในธนาคารนะครับ เขาสิบ่เอาเงินบาทเลยนะครับถ้าบ่แลกซื้อขายบ่ได้คือเก่านะครับในตลาดตะลี่ บางร้านก็อาจจะซื้อขายบ่ได้เลยนะครับเห็นเจ้าของร้านแม่ค้าประกาศ แม้แต่ปั๊มน้ำมันนะครับประกาศชัดเจน บ่รับเงินบาทนะครับถ้าบ่แลกเป็นเงินกีบ นะครับถ้ารับเงินบาทก็ต้องแลกในธนาคารมาใส่จ่ายเป็นเงินกีบนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวไทยกะช่วงนี้กะ ให้คิดเอาเองครับไปหรือบ่ไปนะครับสิเสียเปรียบเขาหรือบ่เสียเปรียบเขากะคิดเบิ่งนะครับนะเพราะว่าเราต้อง ใช้เงินสูงขึ้นเด้เพราะว่าเงินบาทเขากำหนดให้เราลดลง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้อีกคลิปนึงนะครับขอบคุณครับ